ครับสวัสดีครับป้าเสือครับป้าเสือครับ ทีมงานทีมงาน ทีมงานตระกูล ตระกูลอะไรอาจารย์ตระกูลอะไร ตระกูลอุตโลกุลโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะในไลน์ไหมกลุ่มนี้อะไรนะรวยตลอดอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ชื่อกลุ่มไม่ได้ครับนี่ครับ อ่ากลุ่มนี้คือรวยตลอดครับเริ่ม <laughs> เริ่มตั้งแต่คุณหมอคุณหมอคุณหมออะไรนะ คุณหมออะไร คุณหมออะไร น้องคุณหมอเอฟคุณหมอเอฟแล้วก็คุณพ่อคุณหมอเอฟครับท่าน ท่านท่านตำรวจสัญชัยอุตโลกุลหมอเกรียงไกรอุตโลกุลนะครับนะครับแล้วก็
ฝากกดไลค์กดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์อะไรวะกดไลค์เน้นที่กดไลค์วะ อ้าวแม่ชีนะครับแม่ชีชมพู่นะครับแม่ชีชมพู่
แม่พาอาจารย์อยู่ไกลไหม
เอากะยานเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ได้ซีเรียสหยัง เพิ่นบ่ได้ซีเรียสกับเฮาเด้ <laughs> มีแต่เฮาได้ซีเรียสเดี๋ยวนี้ อ่าๆตายบ่ได้ดอกเพิ่นว่าเพิ่นบาปกันเพิ่นด่า เออเพิ่นว่าเพิ่นบาปโลดงานบุญเนาะ เออยายยายละไมนะครับยายละไม ถ้ามีอาจารย์ละไมเสร็จทุกงาน ผู้เดียวเอาผู้เดียวเอาอยู่นะครับอาจารย์ละไม
เป็นหมดทุกเรื่อง
อาจารย์วุฒิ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 ยืนยืนยืนอันนี้ครับ
แต่ว่าฉายาเราเป็นหมดทุกเรื่องแต่ว่าไม่เสร็จสักเรื่อง
รอง อันนั้นรองรองผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาอะไรไม่รู้ เออเกตเกต
เยาวราชเยาวราช
ไม่ใช่ไม่ใช่ เยาวราชใช่ไหม
เยาวราช
เกตเกตไม่เคยเห็นได้เป็นรองผู้จัดการครับ เรียนมานี่ไม่เคยเห็นเกตครับเกตโยนเข้าปากโอ้ย ไม่ให้แม่เห็นเพราะว่ามันติดศูนย์เยอะ แต่ไปไปมามาจับพลัดจับผลูได้เป็นรองผู้จัดการธนาคารโอ้ ออมสิน
เอาน้องบอกแล้ว
เออ
ไปของเหรอ
เอาเอาขำขำงานนี้เขางานสนุกนะเนาะงานหัวเราะซีเรียสอย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
บายเงินดูดูสาธุว่าให้นาไทยมีหลายหลาย
อ่าน่ะไทยมีรุ่นมูหลายก็มู
โอ้จี
อืม อ่าโอเคโอเคนะครับป๋าเสือ
เหตุและผล
ศูนย์หกหนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์หกแปดหก
ไปไหนบัดนี้ บัดนี้เข้าไปใส่
ยู ไอ ดี ยู Tiger underscore ยู ดี นะครับยายแต๋วนี่แต๋วนี่ยายแต๋วพันล้าน ยายน้อยหมื่นล้าน นะยายแต๋วหมื่นล้าน แล้วก็น้องนุชแสนล้าน
ไปหากินข้าวเด้อบักลาไทย
โอเคโอเคนะครับทีมตระกูลอุ้ย ศูนย์หกหนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์หกแปดหกนะครับ รับปรึกษา รับปรึกษาอันนี้ เต็นท์เจ้าภาพเต็นท์เจ้าภาพ เต็นท์เจ้าภาพเต็นท์เจ้าภาพแล้วก็จะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ วัดป่าปิยธรรม วัดป่าปิยธรรม ของท่านพระอาจารย์ประคองนะครับ ท่านพระอาจารย์ประคอง จะเริ่มพิธีแล้วอย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจมูลนิธิอุทัยพัฒนา กับเพจซื้อขายอสังหานายหน้าคุณธรรม ฝากกดไลค์นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด หก ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด อาจจะเริ่มพิธีแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ